อีกห้าไหม สวัสดีครับ วันนี้นะครับเรา จะมาดูกระบอกเจาะนะครับพี่ คือกระบอกเจาะ Mark 4นะครับ TK40 กับ ND 480นะครับความแตกต่างนะครับเดี๋ยววันนี้โจจะพามาดูความแตกต่าง คือ ลูกค้านะครับลูกค้าถามหลายเจ้ามากนะครับว่าเนี่ย ไอ้กระบอกเนี่ยมันเหมือนกันทำไมขายราคาต่างกัน วันนี้จะได้รู้ครับว่าไม่เหมือนและก็แตกต่างยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับ คืออัตราการกินลมจะคล้ายๆกันแต่แตกต่างแน่นอนคือความฟิตลูกสูบกับปลอกสูบนะครับ คือวันนี้เดี๋ยวเราจะมาชมภายในนะครับภายในของตัวกระบอกเจาะเลยนะครับ TK40 เป็นไงนะฮะ ND 480เป็นยังไงนะครับ จะได้รู้กันเลย
เสียงเบามาก เขาบอก
เสียงเบา
อืม
เสียงเบาเหรอ ยังไม่สมบูรณ์นะครับยังไม่มีไมค์นะครับผม เดี๋ยว รอ
อ่ะ
เสียงเบามันยังไม่มีไมค์ครับไม้ใกล้ก็ได้ไม่เห็นหน้าใกล้ๆก็ได้ วันนี้นะครับ TK40 กับ ND 480 ของจีน ตัวนี้ก็ของจีนแต่เกรด top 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 quality อันนี้น่าจะลอง top quality นะครับเราจะมาดูกันเนื้อเหล็กนะครับตั้งแต่เนื้อเหล็ก เดี๋ยวเสียงดัง พอดีวันนี้ ไม่มีไมค์มานะครับเสียงดัง เราจะมาดูเนื้อเหล็กอัตราการกินลมนะครับแล้วก็อะไรอุปกรณ์ด้านในว่ามันไม่เหมือนกันจริงๆครับ ผมเจอมาประมาณ10กว่าเคสที่ลูกค้าบอกว่าเฮียกระบอกเจาะเฮียเหมือนกันแต่ทำไมราคาต่างกันวันนี้เราจะได้รู้ว่ามันไม่เหมือน
ดูซะ
อะไรนะ
เปิดให้
มาครับ มาดูก่อนเลย ซับ เขาเรียกอะไร top sub นะครับด้านบนที่ต่อเข้าก้าน อันนี้ของ TK40 นะครับดูเนื้อเหล็กดูเนื้อเหล็กก่อน ดูเนื้อเหล็กอันนี้ของ ND 480 เนื้อเหล็กมีสนิมนิดหน่อยมันอยู่นานเลยมีสนิม นะฮะ ก็ไม่ต่างกันเยอะครับต่างกันที่เนื้อเหล็กนะครับดูเกรดเนื้อเหล็กเอามาดูใกล้ๆ นี่นะครับ เกรดเนื้อเหล็กดูใกล้ๆเลย อันนี้ของ TK นะครับ TK 40 เนื้อเหล็กใสปิ้งนะครับใสเหมือนหน้าพี่ๆช่างเจาะเลยนะฮะ ไอตัวนี้นะครับจะเป็นเหล็กแบบ เหมือนมันเป็นเหล็กกึ่งแบบกึ่งไม่ค่อยละเอียดมากครับ ตัว ND 480 ไม่ได้ว่ากระบอกไม่ดีนะครับเดี๋ยวถ่ายหน้าป้าก่อน ไม่ได้ว่ากระบอก ND 480 ไม่ดีนะครับ คือวันนี้จะมาเปรียบเทียบกับ TK 40 นะครับ ของแบรนด์ SOROCK นะครับ คืออยากให้รู้ลูกค้าที่ถามโจเข้ามานะครับว่า กระบอกเจาะเหมือนกัน แต่ทำไมราคาต่างกันนะครับ มันไม่เหมือนนะฮะเหมือนตู้ลมเลยครับ เหมือนตู้ลมเนี่ยตู้ลมทั่วไปเนี่ยอย่าง มันไม่มีตัวไหนเหมือนกันหรอกฮะคือต่างกันทุกตัวนะครับ อย่าไปดูที่สีนะฮะ มาดูเนื้อเหล็กต่อ โอ๊ยบาดมือผมกริบ เนี่ยดูในเบ้าเนี่ยดูในเบ้าเนี่ย ในเบ้า อันนี้เป็นหัวเห็ดอันนี้เขาเรียก check valve นะครับ check valve คือหรือกันกลับนะครับอันนี้ของ TK 40 จะหัวแบบนี้ บานๆตู้ๆแบบนี้ฮะของ TK 40 สปริงก็จะเล็กกว่าสปริงเล็กกว่าแต่แข็ง นะฮะ อันนี้ของ ND 480 นะฮะหัวมนๆหน่อยนะครับ สปริงไม่แข็งมากนะครับ อันนี้ top sub ผ่านไหมอ่ะ เนี่ยครับผ่านไปแล้วหนึ่งชิ้นนะครับ อะไรเท่ากันครับ มีอะไรข้างในเนี่ยเท่ากันนะฮะ เรามาดูที่แตกต่างกันจริงๆนะครับตรงนี้เลย ลูกสูบกับปลอกสูบฮะ นี่คือ ND 480 นะครับผม ปลอกสูบมาดูใกล้ๆ lower valve นะฮะมาดู lower valve รู lower valve จะรูใหญ่นะฮะรูใหญ่ รีดออกมาด้านข้างนะครับ ตัวนี้ นี่ TK 40 รูเล็ก รีดออกด้านข้างเดี๋ยวผมนับรูก่อน1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 8รูเท่ากันครับแต่เนื้อเหล็กต่างกันนะฮะดูการกลึงเนื้อเหล็กครับต่างกันเลยนะฮะ รูข้างใต้2 4 4รูเท่ากันนะครับ แต่มีช่วงระยะประคองปอกระยะประคองกับเสื้อนะฮะนี่ ช่วงระยะประคองกับเสื้อ ตัวนี้จะมี1 2 3 4ช่วงแต่ ND 480จะมี2ช่วง นะฮะ ลูกสูบก็ต่าง อันนี้ใหญ่กว่านะครับ ND 480 ใหญ่กว่า TK 40 เล็กกว่า แต่มาดูน้ำหนักครับ เนี่ยครับ เล็กกว่า สั้นกว่า หนักกว่า หนักกว่านะครับ ไม่ได้โม้ครับ หนักกว่าจริงๆนะฮะ หนักกว่าแล้วก็เนื้อเหล็กเนี่ย ตัวลูกสูบเนี่ยเนื้อเหล็กน่าจะคล้ายๆกันเหมือนๆกันครับ TK 40 หนักกว่านะครับผม คือวันนี้นะครับ โจไม่ได้โพสต์เอากระบอกไปด่าไปว่าใครนะครับ คืออยากให้รับทราบว่าอะไรแต่ละชิ้นนะฮะไม่เหมือนกันนะครับผม ทีนี้เรามาดูความฟิต
บีม
บีมมารับสายพี่ก่อน เรามาดูความฟิตนะครับ อันนี้ใหม่ๆสดๆเลยครับ เปิดซิงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูความฟิตของการเปิดซิงกระบอกนะฮะ นี่ อย่าเข้าใจผิดนะครับ เปิดซิงกระบอก เรามาดูเลยครับ อันนี้เป็นฝั่ง TK 40 คือ ไม่เห็นว่าเฮียพิมพ์อะไรมานะครับ พอดีโทรศัพท์อีกเครื่องสายเข้า อันนี้ของ TK 40 อันนี้ของ ND 480 นะ เรามาดูนี่นะครับ ผมได้การ test จากเมืองนอกว่า ผมถาม เพื่อนผม my friend ครับ ถามจากเมืองนอกว่าเฮ้ย test กระบอกเนี่ย เราจะรู้ได้ไงว่ากระบอกฟิตหรือไม่ฟิต เรามาดูนะครับว่าไอตัวไหนจะไหลช้ากว่ากันนะครับผม ชั่ว ไปใกล้ๆใกล้ๆใกล้ๆเห็นไหม ให้เห็นทั้งสองนะ เดี๋ยว เอาเข้ากันก่อน นะ หนึ่งสอง เห็นชัดไหมครับ เห็นชัดไหม TK 40 กว่าจะไหลลงได้นะครับ คือ ช้ามาก ช้าเพราะอะไร ช้าเพราะความฟิตครับ แล้วก็บอกทำให้หลวมช้า เพราะว่าเขาทำมาจริงๆ ใครจะว่าผมไม่จริงก็แล้วแต่เด้อ ผมได้ แนวมาจากเมืองนอกจริงๆ เขาบอกให้ test แบบนี้ เอาใหม่อีกรอบ เอาปล่อย ND 480 ก่อนแล้วกัน ไอ้นี่ตามหลังก็ได้ อันนี้ของ TK 40 อ่ะปล่อยก่อนเลย เฮ้ยเดี๋ยวเราปล่อยตัวไหนก่อนนะ เราต้องปล่อย TK40 ขอโทษครับ เอาแล้วเอาใหม่ครับ ลิฟภาษาโคราชบอกลิฟเอาใหม่ นะครับ
โทรศัพท์อยู่ไหนโทรศัพท์อยู่ไหน
อ้าว นี่นะครับมาดูใกล้ๆเลย เราปล่อยตัวนี้ก่อน ตัวนี้ตาม เห็นไหมครับ TK40 น่ะเพิ่งลงถึงนะฮะ ไหน ยืมโทรศัพท์หน่อยครับ เสียงเบา จะดูตรงไหน โอ้วิวไม่สวยเลยอ่ะวิวโต๊ะไม่สวยเลยมาทางนี้หน่อย ทางนี้หน่อย โต๊ะมันรก เสียงมันไม่เข้า ไม้ใกล้ครับตากล้องไม้ใกล้ ไม้ใกล้อย่าขำครับตากล้องนะครับเป็นโรคติดต่อชนิดนึงโรคขำ ทีนี้เรามาดูเสื้อครับ ความยาวของเสื้อ ไม้ใกล้ค่ะตากล้องค่ะมาดูความยาวของเสื้อค่ะ น่าจะต่างกันอยู่นิ้วหนึ่งนะครับความยาวของเสื้อต่างกันนิ้วหนึ่ง เนื้อเหล็กคิดว่าไม่มีอะไรต่างกันมาก โอ้ต่างครับต่างมาดูเนื้อเหล็กตรงนี้ เนี่ยครับ อันนี้เนื้อเหล็กของ TK40 สายปิ้ง พักเที่ยงเช่เลย อันนี้เนื้อเหล็กของ ND480 นะฮะจะเป็นอย่างนี้นะครับผมคือจะต่างกัน เดี๋ยวขอลิงแป๊บนึง
ถุงดา
ขอลิงแป๊บนึง การกลึงก็ต่างกันนะฮะ ไม่ได้เข้าข้างของตัวเองเลยครับไม่ได้เข้าข้างของตัวเองเลย บอกเลยฮะ มาดูแชงล่างมาใกล้ๆตากล้อง อันนี้คือแชงล่างนะครับ แชงล่างของสีเทาๆนี้แชงล่างของ TK40 แชงล่างอันนี้สีม่วงแชงล่างของ ND480 นะฮะ คือตัวนี้จะสูงกว่ากันประมาณ1นิ้วนะครับผม แล้วก็ล่อง เขาเรียกล่องอะไร ล่องคอมันเนี่ยฮะล่องคอจะต่างกันถ้าของ TK40 จะมี1 2 3 4 5 6 7 8 8นะ8 8ฟัน ของ ND 480 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ต่างกัน2ฟันนะฮะ นี่เลย ประเด็นสำคัญที่ ลูกค้าบอกว่า มันเหมือนกันนะฮะ คือ ดอกเนี่ยครับ ดอกไม่ได้เหมือนกันเลยนะฮะดอกคนละอย่าง คือบางคนประหยัดผมพูดตรงๆซื้อ TK40 ไป นะครับแล้วไปซื้อดอกของจีน ND ใส่ก็บอกผมก็จีนนะฮะแต่จีน top มิลเขาเรียกอะไร top quality นะฮะ แต่ตัวนี้ผมไม่รู้ว่า ลอง top quality หรือว่าลองลงมานะฮะ ส่วนตัวนี้นะครับต่างกันตรงไหนนี่ครับระยะชักของ TK40 นะครับ จะช่วง ชักสั้นนะฮะ จะเป็นช่วงชักสั้น สั้นกว่า
เก็บหลังก่อนนะ
ประมาณนิ้วไหมเอาเวอร์เนีย ใกล้ๆเอาเวอร์เนียพี่หน่อย เวอร์เนีย
บัว
โต๊ะเนี่ย ตากล้องทีหลังเก็บด้วยโต๊ะ นะครับ โต๊ะมีนก เสียงเข้าไหมไม่ทราบครับเสียงเข้าไหม สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ 1,300 คนนะครับผม ก็ ขอบคุณนะครับที่ให้ความสนใจนะครับ ครับ เราจะมาดูที่คอนะครับ ระยะชักนิ้วครึ่ง ส่วนของ TK40 อันนี้นิ้วครึ่งเดี๋ยวนะอันนี้เท่าไหร่ อ๋อ ระยะชักต่างกันครึ่งนิ้วนะครับชักทีกับชักยาวครับ ตากล้องอย่าขำครับตากล้อง ชักยังไงให้แตกเร็วนะฮะเฮีย ชักยังไงให้แตกเร็วแล้วหินแข็งๆผมบอกเลยตัวนี้ครับแตกเร็วแน่นอนครับชักสั้นๆทีๆแตกเร็วครับถ้าชักยาวๆ ชักเนี่ย คือปัญหาของมันนะครับที่มีอยู่บ้างผมเคยใช้ ND480 ยิงลงเร็วเหมือนกันไม่ได้ยิงช้านะครับเฮียยิงลงเร็วเหมือนกันต่างกันที่ คุณภาพการใช้งานนะครับคือ TK40 ใช้งานได้ทนกว่านะครับแล้วหนึ่ง top ไม่สั่นนะฮะ top หัว top เนี่ยจะไม่สั่นหัว top ลงนิ่มครับผมไม่สั่นแน่นอนถ้าไม่เชื่อสั่งซื้อครับผมสั่งซื้อ วันนี้นะครับสั่งผมแถมแก้วกินเบียร์นะครับเย็นๆ1ใบนะฮะ วันนี้นะฮะแก้วกินเบียร์ สวยๆเอามาใกล้ๆตะกล้อง นะครับแก้วสแตนเลสนะฮะสวยๆ คือไม่มีอะไรจะให้ครับบางคนว่าของผมราคาแพงนะครับ ราคาแพงผมยอมรับว่าแพงครับของผมแพงแต่ว่าแพงด้วยคุณภาพครับผม แพงด้วย คือเรา test ได้ test ให้เห็นนะฮะ เรา test ให้เห็นเลยผมก็เจาะน้ำเหมือนกันครับไม่ใช่ไม่เจาะนะฮะ ส่วนไอ้นี่ มาดูหน้า ไอ้ตัวนี้ หน้าของเม็ดเจาะนะครับว่า พื้นที่แบบนี้ควรใช้แบบไหนแบบไหนอันนี้พวก พี่ๆช่างเจาะจะรู้ดีกว่าผมนะฮะคือผม เอามาแต่ตัวนี้ตอนนี้ครับตัวเว้านะฮะตัวเว้าคือเวลาไปโดนพื้นที่หินแข็งๆนะครับพื้นที่หินแข็งแล้วมันไม่สะบัดนะครับมันลงยิงนิ่มนะฮะ ผมก็เลยแล้วแต่พี่ๆนะครับเลือกว่าจะเอาหัวแบบไหนหัวปลายแหลมหน้าเรียบปลายแหลมตอนนี้ ของยังไม่เข้ามานะครับมีแต่เม็ดกลม เรามาลองใส่ไอ้นี่ โอ้ วิ ตายแล้ว
อ่านคอมเมนต์มั่ง
อ่านคอมเมนต์เหรอ ไม่มีคอมเมนต์ ไม่มี เสียงมันเบา เรายังไม่มีไมค์ แก้วสวยๆเอาไทยเล็งที่แก้วหน่อยเล็งที่แก้วหน่อยเล็งไว้ที่แก้วหน่อย แก้วสวย แกะไม่ออก แกะไม่ออกนะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ยังไม่มี Subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมแชร์เข้าไปในกลุ่มนะครับ ใครแชร์เกิน5แชร์นะครับลุ้นรับแก้วครับผม ใครแชร์เกิน5แชร์นะครับลุ้นรับแก้ว แก้วของ ตะกี้ขี่ช้างนะครับ แก้วของกีพัฒนายนครับช่างกีเป็นพ่อผมเองนะครับ มันก็ต้องไหลขำๆโอ้นี่ไง ซับ สนิม จอดไว้นานต้องใส่จอดไว้นาน เรามาดูประกับ เนี่ยปัญหาของ ND 48 อันนี้ไม่ได้ว่านะครับผมเคยลองใช้แล้วใช้กับตัวด้วย ที่มันแตกนะฮะคือมันบางเนี่ยครับ ประกับเนี่ยครับเล็บม้าเกือกม้า ไอ้นี่ของ TK หนามาก เนี่ยหนามากแล้วเนื้อเหล็กโอ้โหการกลึง หนาครับหนา หนากว่ากันน้ำหนัก โอ้คนละอย่างเลยครับ เหมือนในคาร์บอนกับเหล็กเลยนะฮะ เนี่ยระยะชักมันจะสั้นกว่ากันอันนี้ระยะชักยาวกว่า ฮะ นี่ ต่างกัน อันนี้เขาเรียกว่าพวกตระกูลชักสั้นนะฮะตระกูลชักสั้น สับช่างนะครับผมไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่สับช่างที่ว่าเขาบอกว่าไอ้รุ่นนี้เป็นรุ่นนี้ผมยัง ไม่รู้นะครับเอาสับชาวบ้านดีกว่านะฮะว่าซักชั่นไอ้ ชักสั้น นะครับ ชักสั้นชักยาวเป็นถ้าเป็นชักยาวก็ เป็นตัวนี้ มาใกล้หน่อยครับตากล้อง ตัวนี้นะครับ SOROCK PJ 340 Hammer นะฮะ ดอกมันจะเหมือนดอกวิน จะคล้ายๆวิน45นะฮะจะคล้ายๆวิน45ตัวนี้ สู้ดินเหนียวสู้หินสู้ได้สบายเหมือนกันนะฮะตัวนี้อันนี้ วิน45ของเก่าครับของเก่า ใช้ไม่พอ2บ่อเลยครับขอให้บังของเก่าตัวนี้ วิน45จอดนะครับความยาวสูสีกันเราได้เปรียบตรงนี้ครับเฮีย เราได้เปรียบตรงเม็ดคาบายมาใกล้ๆ เราได้เปรียบตรงเม็ดคาบายเนี่ยฮะเม็ดคาบายเวลาเราดึงขึ้นนะครับเวลาเราดึงขึ้นเราติดนะครับมันจะสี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 ดึงขึ้นง่ายส่วนวินเขาทำมาคืออันนี้ Made in India Winner นะครับ Made in India Winner มันจางหายไปจากสมองผมไปแล้วครับ เนี่ยมันจางหายไปจากสมองผมไปแล้ว คือเขาจะทำ slope เวลาดึงก็ดึงง่ายครับแต่ถ้าเหลี่ยมๆแบบอันนี้วินเนอร์ตัวเก่า มาดูวินเนอร์ตัวเก่าครับ วินเนอร์ตัวเก่าเนี่ยครับ ตัวเก่าตัวแรกเลยครับตัวในตำนานนะฮะผมเก็บไว้อยู่นะครับ ส่วนดอกวิน45นะครับผมมีแบบทนเจ๋งๆเลยก็คือ ดอกของ SOROCK ผมเอามาไว้สำหรับคนที่ชอบใช้วินนะฮะผมขายแต่ดอกครับมีดอกขายครับผม อันนี้ Mark 5 Mark 6วันนี้เรายังไม่พูดถึงอ่ะ เรามาปิด งานกันดีกว่า นะครับ วันนี้ก็ พี่ๆที่เข้ามาไม่ทันนะครับโจไม่ได้โพสต์ไม่ได้ไลฟ์สดที่จะว่ากระบอกเขาไม่ดี แต่เพื่อที่ให้หายสงสัยนะครับ ช่างเจาะหลายๆท่านนะครับที่สอบถามโจเข้ามาว่าเอ้ยกระบอกเจาะก็เหมือนกันนะฮะ กระบอกเจาะก็เหมือนกันทำไมราคาต่างกันไม่เหมือนครับวันนี้เราได้มารับชมแล้วว่าไม่เหมือนนะครับต่างกันคุณภาพก็ต่างกัน 100% ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ คนกดแชร์5แชร์ เข้ากลุ่มนะฮะ โจจะฝากแก้ว ส่งไปให้นะครับเอาไว้กินเบียร์เย็นครับใส่น้ำแข็งกินเบียร์เย็นเจี๊ยบเลย นะฮะ แล้วก็ฝากนะครับ ติดตาม เพจ SOROCK Drilling ประเทศไทยนะครับแล้วก็เพจบริษัทกีพัฒนายนต์ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับวันนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ